สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมาให้ชมสินค้าหน่อยนะครับ สายอ่อนมีเข้ามาหลายตัวเหมือนกันนะครับจนเป็นเคียวตัวใหญ่นะพี่ ตัวนี้ก็เป็น สายนะครับ ปั๊มอ่า จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็กซ์ ยี่สิบสองนะครับ ตีแบนคลาสนะครับญี่ปุ่นนะครับ ทีเซลนะครับ ชินเดว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีสายมาด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นปั๊มอ่าเป็นปั๊มนิ้วนะครับ คือแบรนด์โอลิมเปียอาตาบ้านะครับก็บอกดำนะครับ มารูนะครับสายอ่อนชิน็อกก็มีนะครับ มารูนะครับ มีปั๊มตัวใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มารูนะครับห้าห้าห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็บอกดำนะครับ จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้ามีมาตัวเดียวนะครับแล้วก็ปั๊มมารู เอ็ม เอส หกห้าศูนย์นะครับอยู่ในนี้นะครับ ครับ เอ็ม เอส หกห้าศูนย์นะครับ นี่ปั๊มเขียว เอส พี ห้า เอส พี สี่ห้าหนึ่งนะครับตัวนี้ก็บอกดำนะครับ ครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอลงแล้วก็จะ เตรียมพร้อมใช้ให้นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ สายนะครับตัวนี้เป็นสายใหญ่นะครับ นะครับ